สวัสดีพี่น้องกลับมาพบกันอีกคือเก่าเนาะค่ะกับช่องนี้เนาะพี่น้องเนาะอันคลิปนี้อาจจะเป็นคลิปสั้นๆแต่เฮาบ่มีขาตั้งกล้อง พอดีพอเพิ่นใส่บ่วงเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ใส่บ่วงในหนูมาตัวใหญ่หนึ่งพี่น้อง กำลังสิลกขนเนาะพี่น้องเนาะหนูนา มันเล่นเข่าหลายพี่น้องเบิ่งตัวใหญ่หนึ่งเนาะ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง แบบใหญ่ เป็นคือสิอยาก พี่น้อง ก็บ่มีมือถืออัน เอาเป็นว่า <laughs> คืออัน จาบีเพิ่นว่ารุ่นขาหนีบแม่พี่น้องเนาะ พี่น้อง จำมาจากคลิปคลิปหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นบอกว่า เวลาถอนขนหนูนี่ให้ใส่ขี้เถ้าเนาะ หนูมันตายแล้วเนาะเพราะมันติดบ่วง ก็พยายามใส่อยู่พี่น้องใส่เพื่อจะอัน มาเลี้ยงเนาะเลี้ยงเพื่อขยายพันธุ์เนาะเพื่อจะได้กินแล้วก็ได้ขายนำเนาะพี่น้องเนาะแต่ก็บ่เคยได้จักเทื่อได้มายามใดก็มีแต่ตายเบิด เนาะพี่น้อง ตัวใหญ่เลยคือกิโลอยู่บ่จัก บ่ได้สั่งกิโลเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ตัวใหญ่แฮง กันนี้เนาะพี่น้องเนาะเบิ่ง หมกปาล์มพี่น้อง อ้อยไฟ ปลูกเองไม่อ้อยไฟ โดยเรื่องว่ากระบองมันแพงเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็เลยต้องปลูกปาล์มไว้สำหรับอนาคตเนาะอ้อยไฟ เกี่ยวไปกับเกี่ยวกันหยังกับหมักปาล์มมานี่ เด้อผู้ใดสิมาลกขนหนูซอยพี่น้อง ตกไงหนึ่ง ใหญ่แห้งใหญ่ใหญ่ พอ พอแขนเลย ให้ตัวนี้มาเนาะพี่น้องลกขนซอย <laughs> ตกใจเบิด <laughs> อันที่เห็นหนูใหญ่ละอยากกินนี่พี่น้อง <laughs> มาที่หนูหน่อยแล่นตำนี่ยืนเบิ่งเสยพี่น้อง แมวจักแมวจังไหน หนูแล่นตำนี่เสย บ่สนใจ เอาเป็นว่าจบคลิปแต่เพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะขออนุญาตอัน ลกขนให้มันแล้วซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ มือหันลกขนหนูแต่ตอนนี้มาเบิ่งกล้วยเนาะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะถ้าเฮาเฮ็ดสวนเกษตร สิ่งที่ได้กินก็คือตัวนี้เนาะกล้วยเนาะพี่น้องเบิ่ง แสดงว่ากล้วยเครือนี้มีอยู่เจ็ดหวีเนาะพี่น้องเนาะให้เขาเจ้าไปแล้ว พี่น้อง สนใจบ่กล้วยพี่น้อง เดี๋ยวเขาดังไฟอยู่เนาะถ้าเผาขนเพิ่น นี่ คุณนายบุญนำเนาะพี่น้องเนาะจะมันนำไปหมองได้ก็นำไปหมองได้ก็นำ พี่น้อง จะมันเพิ่นนำนะพี่น้องเนาะ ตื่นก็สวย ยังอยากกินอยู่ อันนี้โมกด่างเนี่ยพี่น้องสนใจติดต่อได้เด้อผู้ใดอยากได้ เป็นไงงามบ่พี่น้องเบิ่ง ไม้ด่าง อีกแบบหนึ่ง ด่างคือกันพี่น้องเบิ่ง งามบ่ อีกสายพันธุ์หนึ่งเนาะพี่น้องเนาะเบิ่ง อันนี้สำหรับอันนี้บอนสีเนาะพี่น้องเนาะเบิ่ง ปลูกไปนำไก่เคียไปนำ ขออนุญาตจบคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดติดตามนำเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับ ช่องแอลวันซ่าหรือช่อง ละเมาะ Channel เนาะพี่น้องเนาะเป็นน้องใหม่ในวงการเนาะคะพี่น้องเอาเป็นว่าเฮาลำลาพาจากกันไป นี่ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ